มาพี่น้อง มาดูควันเขียวควันฟ้าเป็นยังไง ประมาณนี้ นี่เราลอตโต้เรียกว่าควันเขียวควันฟ้า ที่เราจะปิดได้ก็คือประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวลมมันแรงอยู่มันมองไม่เห็น เอาขนาดนี้เลยเด้อ สำหรับคนที่เผาไม้เปียกนะพี่น้องไม้ตัดมาใหม่ก็เผาได้ ไม้เปียกไม้อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์มันยังมีความชื้นอยู่เด้อ เท่าแขนเท่าขา ขาต้อยเรา นี่มาดู ให้พี่น้องเน้นตรงไอ้เห็นไหมนู่น กล้องเห็นปะ เห็นไหม ฮึบ เนี่ยมันจะเป็นขาวๆข้างใน กล้องพอจะเห็นไหมนี่แหละ ปิดได้ ฮึบฮึบ เห็นไหม เห็นที่มันรอยมันไหม้ ไอ้ยางไม้ไหมพี่น้อง ลอตโต้เรียกว่า น้องแตกอะ <laughs> พี่น้องเรียกอะไร พอยางไม้มันมีความร้อนมากๆมันก็จะ แตกนะตอนแรกมันก็จะเคลือบไปในท่อ พอมาเจอความร้อนมากๆมันก็จะแตกออก นี่แหละ เรายืนอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะร้อนนะอุณหภูมิเราก็รู้เลย ว่ามันร้อนยืนอยู่ที่ไหนเรารู้เลย ถึงมันจะมีควันมันก็ปิดได้พี่น้อง นั่งใกล้ๆแถวเนี้ยนั่งไม่ได้เลย ร้อนมากแต่ว่าควันมันยังเหลืออยู่ ไม่เป็นไรเราปิดเลย คือไอ้พวกที่มันยังมีควันอยู่มันจะอยู่ข้างใต้พี่น้อง เรายอมสละตรงข้างล่างนิดๆนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร เพื่อข้างบนถ้าเราปล่อยมันนานกว่านี้ มันจะไม่เหลือไม้ให้เรานะ เด้อ แค่นี้นะครับ แค่นี้เราปิดได้พี่น้องควันปิดดูแบบนี้แหละดูปากปล่อง แล้วก็ดูควันแล้วมาดูปากปล่องแล้วก็ไม่นั่งดูความร้อนถ้าร้อนมากๆเราก็พอ นะ เอาแค่นี้ละครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ